รีวิวครีมปรอทที่จริงใจ คือเลิศมากแม่ค้าคือตัวแม่มาก คือตื่นมาแล้วคนแชร์คลิปนี้เยอะมากจนเราต้องแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ก็คือแบบว่ามีคนบอกว่าเอ้ยครีมนี้มีปรอทฉ่ำๆแน่ๆแล้วแม่ค้าก็ตอบว่ามีจริงค่ะ 2%อ๋อ เนี่ยตัวแม่ของจริงบอกไว้เลยว่าฉันใส่ปรอทนะ แล้วก็บอกว่าขาวแน่นอนก็ขาวแน่นอนแหละถ้ามันมีปรอทบอกว่าอาจจะไม่เป็นอันตรายมากว่าแค่ 2%ว่าอย.ไทยหรือว่า FDA สหรัฐอเมริกาก็ตามเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าไม่ให้จำหน่ายพวกปรอทนะครับหรือว่า mercury เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเครื่องสำอางหรือว่ายาก็ตามเพราะมันไม่ใช่ยาน่ะ ห้ามจำหน่ายแบบในเครื่องรูปไข่แบบนี้นะเอาไปวัดไข้ก็พอละ ปริมาณน้อยๆจริงๆ 2% ก็รู้สึกว่าไม่น้อยนะมันก็ดูดซึมเข้าร่างกายเราได้ แล้วก็มีผลต่อเสียต่อร่างกายเราได้ แต่ในช่วงแรกอะมันจะดูดี มันดูขาวขึ้นได้จริง เพราะว่ามันไปยับยั้งไทโรซิเนส ไทโรซิเนสทำให้เกิดการสร้างเม็ดสี ถ้าไปยับยั้งก็เม็ดสีลดลงก็ขาวขึ้น แต่ระยะยาวแสบแดงได้ ผิวพังได้สะสมเป็นพิษได้